กลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง กลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 มีพื้นที่ 5 ตำบล ได้แก่ ตำบลกระหวัน ตำบลขุนหาญ ตำบลโพกระสัง ตำบลกันทรอม และตำบลห้วยจันทน์ ในปีการศึกษา 2565 มีบุคลากรทั้งสิ้น 309 คน แบ่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 24 คน ครูสายผู้สอนจำนวน 201 คน บุคลากรสนับสนุนจำนวน 68 คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 3,303 คน แบ่งเป็นปฐมวัยจำนวน 681 คน ประถมศึกษาจำนวน 2,286 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 347 คน การบริหารกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์แบ่งการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย โดยมีนายชัยมงคลมีวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาเอก ประธานกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ นายพิชัยจุนวันโน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพกระสัง รองประธานฝ่ายวิชาการ นายแมนศักดิ์แถมวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสนียว รองประธานฝ่ายบุคคล นางวัชรารัตโน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนหาร รองประธานฝ่ายแผนงานและงบประมาณ นายธวัชชัยบุญน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกำตรวจห้วย รองประธานฝ่ายบริหารงานทั่วไป ดำเนินงานบริหารจัดการใช้นวัตกรรมกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน ประกอบด้วยกลุ่มเครือข่าย 5 ตำบล การนิเทศภายในของกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ใช้การนิเทศสอนงาน โคชชิ่ง ในการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีกิจกรรม PLC เป็นการรวมตัว รวมใจ รวมพลัง ร่วมมือกันของครู ผู้บริหาร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโรงเรียน นำสิ่งที่เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้อย่างสร้างสรรค์ร่วมกัน สร้างแรงผลักดันโดยอาศัยความต้องการและความสนใจของสมาชิก มุ่งการเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพ สู่มาตรฐานการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นหลัก เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในลำดับที่ 1 ของเขตพื้นที่ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 80.16 ผลการทดสอบในระดับชาติ NT อยู่ในลำดับที่ 4 ของเขตพื้นที่ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 51.01 โอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่ในลำดับที่ 3 ของเขตพื้นที่ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 39.47 โอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 33.75 ในปีการศึกษา 2565 กลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ตั้งค่าเป้าหมายการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไว้ดังนี้ 1. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 82.51 2. ผลการทดสอบในระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 56.78 3. ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 44.51 4. ผลการทดสอบในระดับชาติโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 34.76 จากค่าเป้าหมายดังกล่าว กลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ได้ดำเนินการและจัดทำโครงการที่ตอบสนองจุดเน้นหรือนวัตกรรมดังนี้ จุดเน้นที่ 1 การอ่าน การเขียน จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย โดยร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหา และดำเนินการใน 3 สเต็ป คือ สเต็ปที่ 1 เปิดโอกาสให้ครูป.1 ได้รวมกลุ่มกันด้วยกิจกรรม PLC ซึ่งทำให้ได้ร่วมกันระดมปัญหา ผลการสอน แลกเปลี่ยนประสบการณ์สอน จับประเด็นปัญหา ความต้องการของครูป.1 ที่มุ่งให้เด็กทุกคนอ่านออกเขียนได้ เมื่อสำรวจในภาพรวมแล้ว พบว่าครูป.1 ขาดสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับเด็ก การใช้สื่อ และแนวทางการจัดกิจกรรมการสอน สเต็ปที่ 2 จัดกิจกรรมย่อยดังนี้ 1. การผลิตสื่อนวัตกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านได้ภายในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 2. การวิจัยในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ 3. ป.1 คัดลายมือสวย ตามแบบกระทรวงศึกษาธิการ สเต็ปที่ 3 กิจกรรมการประกวดการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ผลการทดสอบในระดับชาติปีการศึกษา 2564 การประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในลำดับที่ 1 ของเขตพื้นที่ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 80.16 ลำดับที่ 1 ของกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ ได้แก่ โรงเรียนบ้านตะนวล ค่าเฉลี่ยร้อยละ 91.20 จุดเน้นที่ 2 การคิด คิดคำนวณและกระบวนการคิด จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งระบบ ได้ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหา และดำเนินการใน 3 สเต็ป คือ สเต็ปที่ 1 กิจกรรม PLC ของครูแต่ละระดับชั้น สเต็ปที่ 2 ดำเนินการวิเคราะห์และจัดทำข้อสอบตาม Test Blueprint สเต็ปที่ 3 นำข้อสอบที่จัดทำขึ้นไปทดสอบกับนักเรียนในกลุ่มโรงเรียน และประเมินผลการทดสอบ โดยทั้ง 3 สเต็ปมุ่งพัฒนาคุณภาพนักเรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น เป็นการเตรียมความพร้อม และสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนในการสอบ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับต่างๆ เช่น O-NET NT มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบในระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อยู่ในลำดับที่ 4 ของเขตพื้นที่ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 51.01 ลำดับที่ 1 ของกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ ได้แก่ โรงเรียนบ้านพยอม ค่าเฉลี่ยร้อยละ 75.54 โอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่ในลำดับที่ 3 ของเขตพื้นที่ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 39.47 ลำดับที่ 1 ของกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ ได้แก่ โรงเรียนบ้านจะเนียว ค่าเฉลี่ยร้อยละ 57.38 โอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 33.75 ลำดับที่ 1 ของกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ ได้แก่ โรงเรียนบ้านโพกระสัง ค่าเฉลี่ยร้อยละ 41.74 จุดเน้นที่ 3 ทักษะชีวิต การพัฒนาและเสริมสร้างทักษะชีวิต เป็นภูมิคุ้มกันชีวิตให้แก่เด็กและเยาวชน ในสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลง และเตรียมพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตในอนาคต จึงเป็นภารกิจสำคัญของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จะต้องจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยเสริมสร้างทักษะชีวิตให้มากที่สุด ทั้งใน 8 สาระการเรียนรู้ และกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน อันได้แก่กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมชมรม ชุมนุม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมที่เสริมสร้างคุณลักษณะตามนโยบายของสถานศึกษา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถพัฒนาและเสริมสร้างทักษะชีวิตได้ทุกองค์ประกอบของทักษะชีวิต สถานศึกษาสีขาว ระดับเพชร โรงเรียนบ้านหนองคู ระดับทอง โรงเรียนบ้านดู่ โรงเรียนบ้านขุนหาญ โรงเรียนบ้านจองกอ โรงเรียนบ้านกระเบาตะลุงวิทยา ระดับเงิน โรงเรียนบ้านโคกระเวียง โรงเรียนบ้านกันจด ทักษะด้านกีฬา 1. โรงเรียนบ้านตาเอก ตาเอก FC Academy ส่งเสริมกีฬาฟุตบอล 2. โรงเรียนบ้านสะดำ ส่งเสริมกีฬาเซปักตะกร้อ เป็นตัวแทนจังหวัดศรีสะเกษเข้าแข่งขันกีฬาแห่งชาติ 3. โรงเรียนบ้านกันทรอม ส่งเสริมกีฬาฟุตบอลหญิง ทักษะด้านอาชีพ 1. โรงเรียนบ้านตาเอก ฟาร์มเลี้ยงหอยขม 2. โรงเรียนบ้านโคกระเวียง เลี้ยงไก่พันไข่ เลี้ยงปลา กบ ปลูกผักสวนครัว การทำกระถางจากผ้าและปูน 3. โรงเรียนบ้านสะดำ สวนแก้วมังกร 4. โรงเรียนบ้านกันจด เลี้ยงไก่พันไข่ กุ้งก้ามแดง ปลาดุก ปลาหางนกยูง และปลูกผักสวนครัว 5. โรงเรียนบ้านระหาร เลี้ยงไก่พันไข่ ปลาดุก สวนมะนาว 6. โรงเรียนบ้านหนองผือ เลี้ยงปลาดุก สวนมะนาว จุดเน้นที่ 4 เทคโนโลยีและดิจิทัล พิชิตเทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ Learning Technology สนับสนุนการจัดการเรียนและการสอนที่มุ่งให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมาย หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2560 กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ สาระที่ 4 เทคโนโลยี และการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ Learning Skills สู่การพัฒนาคนให้มีทักษะการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 1. โรงเรียนบ้านเดื่อ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 2. โรงเรียนบ้านขุนหาญ ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมประกวดภาพยนตร์สั้น เพื่อคัดเลือกรางวัล นักทำหนังรุ่นใหม่ที่น่าจับตา จากสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ปี 2563 3 โรงเรียนบ้านโคกระเวียง ได้รับรางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ 4 การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Edition มัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4. โรงเรียนบ้านจะเนียว ได้รับรางวัลชนะเลิศ การจัดทำสื่อการเรียนรู้สร้างสรรค์ เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสถานศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 จุดเน้นที่ 5 การสื่อสารภาษาอังกฤษ Easy English การจัดกิจกรรมและสภาพแวดล้อม ที่ส่งเสริมความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ให้เป็นไปตามธรรมชาติของการเรียนรู้ โดยเน้นการสื่อสาร เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความกล้า และสนุกในการเรียนรู้ เพื่อเกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษ โดยโรงเรียนบ้านโคกระเวียง จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กิจกรรม Easy English ภาษาอังกฤษวันละคำ โดยให้นักเรียนได้นำเสนอคำศัพท์น่ารู้ที่หน้าเสาธงทุกวัน พร้อมยกตัวอย่างประโยคสั้น เพื่อนำไปใช้อย่างถูกต้อง ซึ่งในห้องเรียน ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้สื่ออย่างหลากหลาย เช่น เกม เพลง สื่อออนไลน์ต่างๆ นอกจากนี้ยังส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน โดยมีการประกวดแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ มีการแสดงละครภาษาอังกฤษในวันคริสต์มาสอีกด้วย ด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านขุนหาญ ใช้นวัตกรรมมอนเตสซอรี ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนเสรีภาพแก่เด็ก และกระตุ้นให้เด็กคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง จัดสิ่งแวดล้อมและอุปกรณ์ ให้เด็กได้ฝึกทักษะกลไกผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ด้านนวัตกรรม โรงเรียนนำร่องการดำเนินงานพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ 1. โรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning PBL และ PLC ได้แก่ โรงเรียนบ้านซำ โรงเรียนบ้านระหาร โรงเรียนบ้านกระเบาตะลุงวิทยา 2. การจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning BBL ได้แก่ โรงเรียนบ้านกันจด 3. มอนเตสซอรี ได้แก่ โรงเรียนบ้านขุนหาร 4. การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่เชื่อมโยงบริบทท้องถิ่น และพัฒนาสมรรถนะศตวรรษที่ 21 SMT ได้แก่โรงเรียนบ้านสะดำ จากข้อมูลเบื้องต้น ทางกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทน์ได้ดำเนินการตามแนวคิดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ซึ่งได้กำหนดจุดเน้นการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยี ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม การพัฒนาคลังสื่อดิจิทัลคอนเทกต์ การส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อ ให้สามารถส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้ของตนเอง พัฒนาให้เกิดทักษะการเรียนรู้ Learning Skills สอดคล้องกับพัฒนาการและความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน การเรียนรู้และสร้างนวัตกรรม สามารถสร้างสังคมฐานความรู้ Knowledge Based Society ของตนเอง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ให้ผู้เรียนสามารถประกอบอาชีพในระบบเศรษฐกิจดิจิทัล และดำรงชีวิตในสังคมอย่างผาสุก เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศต่อไป